สวัสดีจ้ะเพื่อนๆสวัสดีจ้ะวันนี้เดี๋ยวป้าอ้อยจะมาแบ่งปันบอนซี่เลยเนาะ ไม่ต้องมีอะไรเนาะ เพราะเมื่อวานทำไว้แล้วเพื่อนๆไม่รู้เป็นอะไรคลิปอัพโหลดไม่ได้เลยทั้งคืนทั้งวัน เติมเงินก็แล้วอะไรก็แล้วทำก็ไม่ค่อยจะถูก นี่นะจ๊ะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวป้าอ้อยมาทำไม่อาจจะช้านิดหน่อยเนาะวันนี้เนาะ จะมาทำค่ายเลยกันแล้วกันนะจ๊ะ อันนี้ต้นที่หนึ่ง มีนามว่าอินทระหลังสั้นจะต้นนี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะเพื่อนๆหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนี่ใครสนใจก็ทักมาได้เลยมีหู้ใต้ใบนะจ๊ะอินทระหลังสั้น อยู่ตับประตูนะจ๊ะบอนซี่ตับประตูเนาะประตูอินทระหลังสั้นอะไรแบบเนี้ย ต้นที่สอง เท้าพันตาจ้ะเพื่อนๆจ้าเท้าพันตามีซ่องต้นในหนึ่งกระถางใส่แม่พันธุ์เพื่อนๆเท้าพันตานี่กัดซี่กัดไอ้นี้ชัดแล้วนะจ๊ะซ่องต้นซ่องร้อยบาทจะใส่แม่พันธุ์นี่เนาะให้ดูนี่นะจ๊ะใส่แม่พันธุ์ ต้นที่สามมิตรไมตรีจะเป็นไม้ไซส์ใหญ่บอนซี่บอนบอนโบราณต้นซ้วยนะจ๊ะต้นนี้มิตรไมตรีต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยหกสิบบาทจ้ะ มิตรไมตรี หนึ่งร้อยหกสิบบาท หนึ่งร้อยหกสิบบาท ใครสนใจก็ทักห้าป้าอ้อยได้เลยนะจ๊ะหนึ่งร้อยหกสิบบาทมิตรไมตรีบอนเก้านะจ๊ะเพื่อนๆแข็งแรงเลี้ยงนอกตู้ได้เลยใส่แม่พันธุ์ ต่อไปต้นนี้คือปลาบู่ทองปลาบู่ทองฟอร์มกอนะจ๊ะแต่ปลาบู่ทองมันโตยากเนาะมีหนึ่งมีซ่องมีสามต้นนะจ๊ะนี่รวมต้นลูกนี้ด้วยเนาะนี่นะจ๊ะซ่องร้อยบาทจะปลาบู่ทองอยู่กระถางหกนิ้วนะ ต่อไป ต้นนี้มีนามว่าห้างห้องเพื่อนๆ ห้างห้องต้นนี้นี่สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะห้างห้องหนึ่งร้อยหกสิบบาทจ้ะบอนเก้าบอนโบราณนะจ๊ะบอนเก้าบอนโบราณเนาะ ต่อไป ต้นนี้คือหนุมานอาซาต้นนี้นะจ๊ะถ้าใบแดงๆอันนี้คือ เจ้าพญาฝาลั่วเนาะป้าอ้อยเคียนไว้แล้วพญาฝาลั่วเพื่อนๆ คู่นี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยสามสิบเพราะเป็นบอนเก้าห้ายักษ์ไม่ไม่ค่อยมีที่ไหนนะจ๊ะหนุมานอาซากับเจ้าพญาฝาลั่วจ้ะเพื่อนๆมีซ่องต้นในหนึ่งกระถาง พญาฝาลั่วเนี่ยเพื่อนๆไม่ค่อยมีเลยนะป้าอ้อยไปข้อลุงลุงยังไม่แบ่งให้เลยแต่นี้มันติดมาในนี้ ก็เลยฟุก ต้นนี้มีนามว่าศิลาหุ้มทองเพื่อนๆศิลาหุ้มทองมันไม่ทิ้งใบเลยนี่ใบเก้านี่เห็นปะทองเนี่ยมีหนึ่ง หนึ่งใบซ่องใบเล็กๆน้อยๆนี่แล้วก็ข้างล่างเนี่ยหนึ่งใบ มีซ่องต้นใส่แม่พันธุ์ศิลาหุ้มทองนี้ใส่แม่พันธุ์เลยนะจ๊ะมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยสามสิบบาท ซ่องร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะ ต่อไปต้นนี้คือนางวิชุดา ไม่รู้ว่ายักษ์วิชุดาหรือวิวิชุดาเนี่ยนะจ๊ะ ต้นนี้ยักษ์วิชุดา เออเนาะใช้ ต้นนี้เป็นไซแม่พันธุ์ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยสามสิบบาท ใส่แม่พันธุ์ แล้วป้ายสวยขนาดนี้เลยเด่นชัดเลยนี่นะจ๊ะ วิชุดา สองร้อยสามสิบบาท ใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะเพื่อนๆอันนี้ใส่แม่พันธุ์นะ ต้นนี้ก็คือบอนเก้าบอนโบราณ ซึ่งไม่เคยเห็นค่ายที่ไหนเลยนะ อันนี้สร้างขะนาลายนี่แหละป้าอ้อยมีพอไปเอามาจากบ้านตาสร้างขะนาลายต้นนี้ใครที่รออยู่ก็ข้อที่สองร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะ สร้างขะนาลายบอนเก้าลายเขาจะเหมือนทศกัณฐ์เป๊ะเลย แต่เพียงเขามีแค่ซ่องซี่คือซี่แดงกับซี่ข้าวแล้วก็ซี่เขียว แต่ทศกัณฐ์เขาจะมีจุดเป็นซี่ชมพูซี่ส้ม ทศกัณฐ์จะกัดสวยกว่าเพื่อนๆนี่เนาะแต่ต้นนี้คือสร้างขะนาลาย เป็นบอนเก้าที่ห้ายากไม่มีขายค่ายนะยังไม่เคยให้ขายค่ายเลย ต้นนี้คือไก่ทองประเสริฐจ้ะเพื่อนๆนี่ สวยชัดขนาดนี้ไก่ทองประเสริฐต้นนี้ ไม่ใช่ต้นนะมีสามต้นในหนึ่งกระถางเป็นฟอร์มกออ้อยข้อที่สองร้อยสามสิบบาทจ้ะ ไก่ทองประเสริฐสองร้อยสามสิบบาท อันนี้ไก่ทองประเสริฐนี่ยุบแล้วเพิ่งโพ่นะจ๊ะ ต่อไป ต้นนี้เป็นบอนเก้าเพื่อนๆฟอร์มกอเป็นบอนใบหน้าฟอร์มกอมีสามต้นในหนึ่งกระถาง นี่ ซี่นี่เห็นปะซี่ชัดเจนเลยนะจ๊ะต้นนี้กระถางนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยแปดสิบบาท มีชื่อว่าสบายนางเพื่อนๆสบายนางกอนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยแปดสิบบาท ฟอร์มกอนะจ๊ะ นี่ฟอร์มกอสองร้อยแปดสิบ ต้นนี้คือสุโขทัยจ้ะเพื่อนๆสุโขทัยนี่เห็นปะจ๊ะสุโขทัยต้นนี้ไซแม่พันธุ์ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาทเพราะว่าสูงมากเลยนี่เนาะ สุโขทัยไซแม่พันธุ์นะจ๊ะนี่กัดซี่แบบนี้นะนี่นี่สุโขทัยสองร้อยห้าสิบบาท ไซแม่พันธุ์ ต้นนี้นาลายป้าบนนทกเพื่อนๆนาลายป้าบนนทกใส่แม่พันธุ์เหมือนกันให้ดูใบชัดๆมีซี่ใบนะจ๊ะเพื่อนๆมีซี่ใบนะนาลายป้าบนนทกต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยหกสิบบาทเพราะเป็นใส่แม่พันธุ์แล้วก็จะห้ายักษ์เฮ้ยบ้า แล้วก็จะห้ายักษ์นี่นะจ๊ะสองร้อยหกสิบบาท นาลายป้าบนนทก ต่อไปอันนี้ลูกลิงจะใส่แม่พันธุ์เหมือนกันลูกหนุมาน เพื่อนๆนี่ลูกหนุมาน มีหู้ใต้ใบนะจ๊ะลูกหนุมานนี่เนาะต้นนี้ ลูกหนุมานกับยักษ์แล้วแต่ยักษ์อะไรไม่รู้นี่ดูทรงใบนี้นะจ๊ะต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยสามสิบบาทพอใส่แม่พันธุ์แล้วก็สู้มากด้วยนี่นะจ๊ะ เอาไปรับรองตั้งไว้ต้องห้า ถ้าไปรวมกันเนี่ยมันแข่งกันโตเลยแหละ ต้นนี้มีนามว่าจุลพลเพื่อนๆจุลพลไซแม่พันธุ์นี่ดกๆอย่างนี้มีลูกหนึ่งต้น จุลพลต้นนี้ป้าอ้อยกอนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยสามสิบไซแม่พันธุ์นะจ๊ะจุลพลนะ สองร้อยสามสิบ มีจุลพลแล้วก็ต้องมีมหาพลเพื่อนๆ อันนี้คือมหาพลอุ๊ย มหาพลนี้จะเป็นบอนเก้าเก้ากับจุลพลนะห้ายากกว่าจุลพลนะจ๊ะอันนี้คือมหาพลมหาพลต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทเพื่อนๆสองร้อยบาท ต่อไปต้นนี้คือเจ้าพญายมราชจ้ะ เจ้าพญายมราชต้นนี้เป็นไซแม่พันธุ์เนี่ยลูกเห็นลูกประจะนี่แล้วก็มีรอดไหมด้วยเจ้าพญายมราชต้นนี้กระถางนี้กอนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่สองร้อยสามสิบบาทจ้ะ เจ้าพญายมราช ต่อไปทศกัณฐ์เห็นป่ะบอกแล้วทศกัณฐ์เขาจะกัดสวยกว่าทศกัณฐ์ต้นนี้ใหญ่มาก นี่นะจ๊ะเห็นไหมทศกัณฐ์เขาจะกัดพิษกับสร้างขนาลายเนาะสร้างขนาลายใบเขาจะกลม แล้วเขาก็ไม่ไม่ได้มีข้อใบผิวทศกัณฐ์เนี่ยเห็นไหมนี่แบบนี้นะจ๊ะแก่จัด ใส่แม่พันธุ์ ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยสามสิบเหมือนกันจะทศกัณฐ์เพื่อนๆทศกัณฐ์สองร้อยสามไม่ใช่สองร้อยห้าสิบ ขอโทษ สองร้อยห้าสิบ ทศกัณฐ์สองร้อยห้าสิบบาทนะจ๊ะเพราะว่าต้นใหญ่สูง สองร้อยห้าสิบบาท รับรองได้ไปไม่เสียดายตังค์แน่นอนจ้ะนี่สองร้อยห้าสิบบาททุกอย่างมีค่าจัดส่งเจ็ดสิบบาทนะจ๊ะใส่ได้ซ้ำกระทั่งเนาะ ต่อไป ต้นนี้มีทศกัณฐ์ก็ต้องมียักษ์กุเปรันเพื่อนๆ กุเปรันต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยสามสิบนี่กุเปรันข้อที่สองร้อยสามสิบเพราะกุเปรันเตี้ยกว่าทศกัณฐ์ทศกัณฐ์เหมือนจะมีลูกแล้วหรือไงไม่รู้นะให้มีใบเล็กๆหรือใบเลี้ยงก็ไม่รู้ แต่มันเล็กกว่าไงมันสั้นกว่ามันแผกง่าย ข้อที่สองร้อยสามสิบทศกัณฐ์สองร้อยห้าสิบ และนี่ก็คือสุโขทัย สุโขทัยที่ยังไม่โตยังไม่กัดซี่นะจ๊ะเพื่อนๆหรือว่าสุโขทัยนะมันจะมีสุโขทัยหนึ่งสุโขทัยซ่องนะจ๊ะเพื่อนๆป้าอ้อยไม่มั่นใจแต่อันนี้ก็คือเนี่ยแหละสุโขทัยเหมือนกันอีกหนึ่งตัวหรือใครจะซื้อไปทั้งสองตัวไปเปรียบเทียบก็ได้นะจ๊ะอันนี้มีซ่องต้นในหนึ่งกระถางป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทเพื่อนๆทุกอย่างจะเป็นไซแม่พันธุ์ไซตั้งแม่ทั้งหมดนะจ๊ะ เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่มาแบ่งปันประมาณนี้เนาะเดี๋ยวป้าอ้อยจะรีบไปแพ็คของต่อไม่รู้ว่าจะโหลดได้หรือเปล่า ฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยจ้ะขอบคุณเพื่อนเก้าขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกคนป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า